สวัสดีครับ ผมนายรัชพล ทองอินทร์ ชั้น ม สี่ทับหนึ่ง เลขที่สิบ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นส่วนหนึ่งของวิชาประวัติศาสตร์ เสนออาจารย์ยาโนไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช หรือพระยาร่วง เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามในราชวงศ์พระร่วงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัย เสวยราชย์ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของไทยที่ได้รับการยกย่องเป็นมหาราช ด้วยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะ วัฒนธรรม และวิชาการต่างๆสืบกันมากกว่า เจ็ดร้อย ปี พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สามของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสือง โดยพระองค์มีพระเชษฐาสองพระองค์ และพระขนิษฐาสองพระองค์ พระเชษฐาพระองค์แรกสิ้นพระชนม์ตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงยังทรงพระเยาว์ พระเชษฐาพระองค์ที่สองทรงพระนามตามศิลาจารึกว่าพระยาบานเมือง ซึ่งได้เสวยราชสมบัติต่อจากพระบรมชนกนาถ และเมื่อพ่อขุนบานเมืองได้เสด็จสวรรคตแล้ว พ่อขุนรามคำแหงจึงเสวยราชสมบัติต่อมา เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา ได้ทรงทำยุทธหัตถีมีชัยต่อขุนสามชน เจ้าเมืองฉอดพระบรมชนกนาถ จึงทรงขนานพระนามว่า พระรามคำแหง ซึ่งแปลว่า พระรามผู้กล้าหาญ ภายหลังเมื่อพระบรมชนกนาถได้เสด็จสวรรคต และพ่อขุนบานเมืองพระเชษฐาธิราชได้เสวยราชสมบัติต่อมา พ่อขุนรามคำแหงจึงได้ไปเป็นเจ้าเมืองครองเมืองศรีสัชนาลัย รัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นยุคที่กรุงสุโขทัยเฟื่องฟูและเจริญขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมาก ระบบการปกครองภายในก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง ประชาชนอยู่ดีกินดี สภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งทางเกษตร การชลประทาน การอุตสาหกรรม และการศาสนา อาณาเขตของกรุงสุโขทัยได้ขยายออกไปกว้างใหญ่ไพศาล ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ใช้แทนตัวอักษรขอมที่เคยใช้กันมาตั้งแต่เดิมเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เรียกว่า ลายเสือไทย และได้มีการพัฒนาการมาเป็นลำดับ จนถึงอักษรไทยในยุคปัจจุบัน ทำให้คนไทยมีอักษรไทยใช้มาจนถึงทุกวันนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ